ณ บัดนี้ ได้เวลา ฟังธรรมนั่งสมาธิภาวนา การนั่งสมาธิภาวนานี้ ท่านไม่ให้อ้างหนาวอ้างร้อน ไม่ให้อ้างอะไรอะไรทั้งหมด ให้ถือว่า เวลานั่งสมาธิภาวนา เป็นเวลาปลอดโปร่ง ในกายวาจาจิตของเราให้ปลอดโปร่ง เยือกเย็นสบาย คนไหนมีความใจร้อนเมื่อมาถึงเวลานั่งสมาธิภาวนานี้ ก็ให้ทำใจของตนให้เป็นคนใจเย็น คนใดเป็นคน ขี้โกรธ ให้คนโน้นคนนี้ ชอบเพ่งเล็งโทษคนอื่นไม่เพ่งเล็งโทษตัวเอง เมื่อถึงเวลานั่งสมาธิภาวนา ก็ให้เพ่งให้เห็นทุกโทษของตัวเองที่การมาเวียนว่ายตายเกิดในโลกนี้ ก็เพราะว่าเราไม่ได้ปฏิบัติบูชานั่งสมาธิภาวนามา จึงได้มาเกิดในกองทุกข์ก้อนทุกข์อันนี้ จิตใจคนไหนเป็นจิตใจโลภะราคะตัณหา เมื่อนั่งสมาธิภาวนา ก็ทำใจของตนให้หมดจดจาก โลภะ ตัณหากิเลส ให้จิตใจบริสุทธิ์ผ่องใส เห็นทุกข์เห็นโทษ ในกิเลสราคะในกิเลสโทสะโมหะ อันมีอยู่ในจิตใจของเรานี่แหละ เป็นเหตุเป็นปัจจัย ให้มาเกิด เมื่อเกิดมาแล้วก็ให้แก่ให้ชราบังคับเรื่อยไป เมื่อเวลาอยู่ในวัยแก่ชราเรื่อยไปนี่แหละ ก็บังคับให้มีความเจ็บปวดทุกขเวทนา โรคภัยไข้เจ็บบังเกิดมีขึ้น เป็นไปได้ทุกอย่างทุกประการ สุดแท้แต่ว่ากรรมเป็นของของตน ใครทำดีก็ได้รับผลดีได้รับความสุข ใครทำชั่วก็ได้รับความทุกข์ ความสุขและทุกข์นี้ไม่มีใครทำให้ มันเป็นเรื่องตัวเองทำเอาเอง ไม่ใช่พ่อแม่ปู่ย่าตาทวดทำให้ คนเราคนหนึ่งคนหนึ่งตัวเองนั่นแหละทำบุญไว้จึงได้รับผลของบุญ ตัวเองทำบาปไว้ก็ได้รับผลบาป บุญนั้นท่านว่าการมีชีวิตอยู่ไม่ตาย ท่านก็ว่าเป็นบุญ บุญในการมีชีวิตนี้ นับว่าเป็นบุญหลาย ถ้าตายแล้วก็บุญน้อย มันหมดบุญ ถ้าตายแล้วเราจะมานั่งสมาธิภาวนาฟังธรรม ไม่ได้ทางนั้น ท่านจึงว่าเป็นบุญ เมื่อบุญกุศลมาถึงตัวเราเข้าทุกคนแล้วก็ให้ตั้งใจเป็นบุญ ให้ภาวนาในใจให้เป็นบุญ นึกถึงคุณพระพุทธเจ้า คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ บุญกุศลที่เราจะมาถึงคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ นึกไหว้พระสวดมนต์ ถึงคุณพระพุทธเจ้าได้นี่ นับว่าเป็นบุญอันสำคัญ เพราะชีวิตของคนเรานั้นเอาความแน่นอนไม่ได้ คิดดูให้ดีคนเราที่เกิดมานี้บางคน อายุสั้นพลันตายก็มีมาก บางคนนั้นอายุ ไม่ถึงสิบปีก็ตายไปแล้ว บางคนไม่ถึงยี่สิบปีก็ตายไปแล้ว บางคนไม่ถึงสามสิบปีก็ตายไปแล้ว บางคนไม่ถึงสี่สิบปีก็ตายไปแล้ว บางคนไม่ถึงห้าสิบปี ก็ตายไปเสียก่อน อันความตายนั้น มันเป็นกฎของกรรม ที่ตนเองทำมา ผู้ใดอายุสั้นพลันตาย ท่านว่าเป็นคนชอบฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ไม่มีเมตตาแก่คนแก่สัตว์ เรียกว่าเป็นใจเหี้ยมโหด ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ทำชีวิตของสัตว์ ทำชีวิตของคน ให้แตกดับตายไป ผลอันนั้นก็ให้เกิดมาเป็นคนมีอายุสั้นพลันตาย เราต้องตั้งจิตตั้งใจให้เป็นบุญ ภาวนานี่แหละท่านว่าภาวนาใหม่บุญสำเร็จด้วยการภาวนา ภาวนาใหม่บุญสำเร็จด้วยการภาวนานั้นไม่ต้องไปแลกเปลี่ยนซื้อหา วัตถุเข้าของอะไรเมื่อมาถึงเวลาภาวนา ก็รวมจิตรวมใจสงบจิตสงบใจของตน ตั้งลงไปให้มั่นคง ให้หนักแน่นในจิตในใจไว้ เรานึกพุทโธเป็นอารมณ์ คำว่าพุทโธก็เป็นอุบายอันหนึ่ง ให้เราได้ระลึกถึงพระพุทธเจ้า ผู้บำเพ็ญบารมีเพื่อโพธิญาณเพื่อตรัสเป็นพระพุทธเจ้านั้น บำเพ็ญทานรักษาศีลภาวนาบารมีทั้งหลายมานับเป็นอสงไขยอสงไขย นับว่าเป็นเวลายาวนาน กว่าจะได้บุญกุศล มากมายจนถึงขั้นได้มาตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า ส่วนเราทั้งหลาย <coughs> ไม่ได้บำเพ็ญ ถึงขนาดนั้น บำเพ็ญเพียงเพื่อ ให้ถึงซึ่งนิพพาน อันเป็นสถานที่ พ้นทุกข์พ้นร้อน นิพพานังปรมังสุขขังให้ถึงนิพพานอันเป็นสุขสุดยอดก็พอแล้ว อันนี้เรียกว่าถ้าว่ามากก็มาก แต่ว่ามากไม่มากก็เรียกว่าไม่มาก คือพระพุทธเจ้าท่านบำเพ็ญมากกว่าพวกเราทั้งหลาย พุทโธคำนี้เราต้องระลึกถึงว่าทำไมพระพุทธเจ้าท่านจึงบำเพ็ญได้ ทำไมพระพุทธเจ้าท่านจึงมีความภาคความเพียร ทำไมพระพุทธเจ้าท่านจึงมีความอดความทน มีความตั้งอกตั้งใจบำเพ็ญได้ เราจะมานั่งบริกรรมภาวนาระลึกถึงคุณพระพุทธเจ้าเอาใจของเราให้สงบ เป็นดวงหนึ่งดวงเดียวเท่านี้ ทำไมจึงจะทำไม่ได้ ถ้าใจเรามีศรัทธา เลื่อมใสในคุณพระพุทธเจ้า เลื่อมใสในคุณพระธรรมพระสงฆ์แล้วย่อมทำได้ปฏิบัติได้ เพราะการปฏิบัตินั้น คือว่าเอาตัวเอากายนี่แหละมาปฏิบัติ โดยที่เรานั่งสมาธิภาวนาเอาอะไรนั่ง เอาตัวเอากาย มานั่ง เมื่อกายนั่งแล้ว สมาธิมันไม่เฉพาะแต่กาย ใจสำคัญ ใจให้มีความสงบ ให้ตั้งมั่นอยู่ในคุณพระ ให้คุณพระมาอยู่ในใจ ให้จิตใจดวงผู้รู้ของเรานั่นแหละระลึกถึงคุณพระ พระพุทธเจ้าท่านก็ให้รวมเข้ามาว่าอยู่ที่ใจนี้ไม่ได้อยู่ที่อื่น พระธรรมพระวินัยสัตถุศาสนาคำสอนของพระพุทธเจ้าที่พระองค์ทรงตรัสโปรดไว้ทั้งมวลทั้ง แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ ท่านก็สอนว่าให้น้อมนำเข้ามาว่าอยู่ที่ใจนี้ไม่ใช่อยู่ที่อื่น พระอริยสงสาวก ที่ได้สำเร็จมรรคผลถึงแล้วซึ่งนิพพาน ก็ให้น้อมนึกรำลึกเข้ามาให้มาอยู่ในใจของเรานี้ไม่ให้ส่งใจไปที่อื่น ส่งใจไปที่อื่นไม่ถูก ถ้ารวมใจเข้ามาภายในนี่ถูกต้อง เพราะหลักพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้านั้นท่านให้รวมจิตรวมใจน้อมจิตน้อมใจเอาจิตเอาใจเข้ามาภายใน จะเห็นได้ว่าในหลักพระธรรมท่านให้เอาใจให้มารู้ที่ใจให้มารวมที่ใจให้มาอยู่ที่ใจให้มาละกิเลสในใจ ในใจของคนเรานี่แหละ กิเลสนั้นท่านว่าก็ไม่ใช่อื่นไกลที่ไหนก็กิเลสราคะกิเลสโทสะกิเลสโมหะ อันเราทุกคนได้สัมผัสทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจอยู่ทุกวีทุกวันทุกวัน มันไม่ใช่อยู่ที่อื่นมันมีอยู่ที่ตัวนี้ การภาวนาก็คือรวมจิตรวมใจเข้ามาให้สงบตั้งมั่นอยู่ในกายวาจาจิตของเรา ไม่ให้ไปอยู่ที่อื่น เมื่อน้อมนำเข้ามาว่าอยู่ที่นี้ดวงจิตผู้รู้มีความรู้ความเห็นได้ยินได้ฟังอยู่ขณะนี้เดี๋ยวนี้ ก็ให้รวมกำลังตั้งมั่นลงไปในขณะนี้เวลานี้ แม้ในจิตของเรานั้นจะมีความขุ่นข้องหมองใจด้วยอารมณ์ใดๆก็ตาม เมื่อมาถึงเวลาทำจิตทำใจของเราให้สงบระงับต้องละวางปล่อยทิ้ง คนอื่นผู้อื่นว่าเขาอิจฉาพยาบาทอาฆาตจองเวรเรา อารมณ์อย่างนี้ก็ต้องละทิ้ง ไม่ต้องไปเอาเอามาเป็นอารมณ์ เอาจิตใจของเราดวงเดียว ใจคนอื่น ความสรรเสริญคนอื่น ความนินทาคนอื่นไม่ต้องเก็บเข้ามา มนุษย์คนเราที่เกิดมาในโลกไม่ถูกนินทาไม่มีในโลก ทำดีเขาก็นินทาว่าชั่วได้ ทำชั่วเขาก็นินทาว่าดีได้ สรรเสริญเยินยอว่าดีได้ อันความดี ชั่วมาจากคนอื่นนั้นเราอย่าไปสนใจ ให้มาเอาบุญกุศลอันมีอยู่ในจิตในใจของเรา คือทำใจของเราให้สงบตั้งมั่น ไม่ให้ไปยึดหน้าถือตา ไม่ให้ไปยึดตัวถือตน ไม่ให้ไปยึดสมมุตินิยมอันใดอันเป็นวิสัยของโลก เราจะแก้กิเลสละกิเลสได้ จะไปละกิเลส หมดในโลกก่อนนั้นมันไม่ได้ ต้องละกิเลสในใจ ใจนี่มันเป็นตัวกิเลส เป็นมารร้ายอยู่ภายใน ได้แก่จิตไม่สงบ จิตไม่ตั้งมั่น จิตโลเล กิเลสโลเลไม่เลิกละ คำว่าจิตโลเล กิเลสโลเลนั้น เมื่อตาเห็นรูป มันก็เกิดโลเลขึ้นมา คือถ้ารูปนั้น เป็นรูป ขี้ทูดกุดถัง เป็นรูปที่ไม่สวยไม่งาม เป็นรูปที่ไม่ต้องตาต้องใจกิเลสของตัวเองแล้วก็ไม่พอใจ ไม่อยากเห็น ไม่อยากได้ยิน อะไรทุกอย่างมันยุ่งไปหมด นั่นคือว่าตัวกิเลสมันเป็นอย่างนั้น จึงให้พากันทำจิตทำใจให้วางเฉยพุทโธอยู่ในใจนี้ ธัมโมสังโฆพระองค์สอนว่าอยู่ภายในนี้ อะไรทั้งหมดนอกจากจิตใจดวงผู้รู้ผู้เห็นอันอยู่สบายภายในใจออกไปแล้ว อย่าได้ยื่นมือยื่นใจออกไป ถ้าใจมันออกนอกไปก็มีแต่ทุกข์ทางนั้น โลกนี้มันเต็มไปด้วยทุกข์ ทุกข์นั้นเปรียบเหมือนอย่างร้อนหรือว่าไฟ เหมือนโลกเรานี้เป็นไฟลุกอยู่อย่างนั้นล่ะ ใครไปหาไฟมันก็ร้อน โลกสมมตินี้คือว่าเป็นไฟราคะ เป็นไฟโทสะ เป็นไฟโมหะลุกเป็นเปลวโพลงอยู่ ในหัวใจมนุษย์คนเรา ถ้าดับถ้าภาวนารวมจิตรวมใจพุทโธอยู่ในจิตในใจให้มันลึกซึ้งอยู่ภายใน ไม่ออกมายึดหน้าถือตายึดตัวถือตนแล้ว จิตใจก็เย็นสบายพุทโธอยู่ภายใน พุทโธพุทธะถ้าอยู่ภายในใจของเราจริงๆแล้ว นั่งก็สบายยืนก็สบายเดินไปมาที่ไหนก็สบาย เพราะพระพุทธเจ้าตรัสว่า จิตใจพุทธะพุทโธนั้นมันมีอยู่ในตัวคนเราทุกคน แต่เราไม่รู้จักไม่อยู่กับจิตกับใจภายในนี้ ดวงพุทธะพุทโธมันมีอยู่ เราไปโยกับกิเลสความโกรธ คือความไม่พอใจกับใครกับสัตว์ตัวไหน จิตใจมันก็ออกไปรับเอาเรื่องราวเหล่านั้น อิจฉาพยาบาทอาฆาตจองเวร อันนี้เป็นความทุกข์ความเดือดร้อนให้พากันละทิ้งเสีย มาทำจิตทำใจในเวลานี้ให้มีความเยือกเย็นสบายตั้งมั่นอยู่ในตัวในใจ เรียกว่าอยู่ในใจ เรียกว่าอยู่ภายใน ถ้าอยู่ภายในแล้วสบายใจได้ทุกเวลา ไม่ว่าจะเป็นฤดูร้อนฤดูหนาวฤดูไหนก็ใจสบายทางนั้น เพราะว่าอยู่ในใจ ไม่อยู่นอกใจออกไป ถ้าอยู่นอกใจก็เปรียบอุปมาเหมือนว่าฟ้าลงฝนตกคนไม่มีบ้านเรือนเป็นที่อยู่ ก็ย่อมเปียกฝน เมื่อเปียกฝนแล้วมันก็ย่อมหนาวย่อมสะท้านเป็นไปในสิ่งที่ไม่ดีได้ทุกอย่าง นั่นแหละคือว่าคนใจไม่สงบไม่ภาวนา ไม่มีสิ่งนึกน้อมเตือนใจไว้ ใจมันก็วิ่งไปตามรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ภายนอกย่อมไม่มีที่สิ้นสุด อะไรอะไรก็ตามให้เรารวมจิตรวมใจให้มาสงบตั้งมั่นอยู่ภายใน ความทุกข์ความสุขอันใดอันเป็นวิสัยของโลกมันก็มีอยู่ในโลกนี้ ถ้าใจเรามีความมุ่งมั่นปั้นใจอยู่ในสมาธิภาวนานั่งก็ภาวนาอยู่ยืนก็ภาวนาเดินไปมาที่ไหน ก็ภาวนาอยู่ตาหูจมูกลิ้นกระทบรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ ก็ให้จิตใจสงบตั้งมั่นพิจารณาถึงหลักอนิจจังคือความไม่เที่ยง คนสัตว์วัตถุธาตุทั้งหลายเกิดขึ้นมาแล้วมันก็ไม่เที่ยงแท้แน่นอนไม่ยั่งยืนไม่เป็นอยู่อย่างนี้ตลอดไป มันเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ มันเต็มไปด้วยทุกข์มันมีแต่เรื่องทุกข์ไอ้เรื่องจะสุขจิตสุขใจนั้นมันยากอยู่ เว้นเสียแต่ผู้ใดมาเห็นทุกข์เห็นโทษในโลกนี้แล้วก็มาทำใจให้สงบตั้งมั่น ไม่มีตัวอุปทานออกไปยึดหน้าถือตายึดตัวยึดตนยึดชาติยึดตระกูลยึดตัวกูของกูปล่อยวางได้หมดออกไปแล้ว จิตใจก็เย็นสบาย อยู่ที่ไหนก็ใจสบาย คือว่าอยู่ในภาวนาใจมันภาวนานึกน้อมเห็นอยู่ในใจ เป็นจิตใจไม่มีโลภะโทสะโมหะนั่นแหละท่านว่าเป็นจิตใจที่เย็นสบาย เมื่อมันยังไม่ถึงขั้นใดขั้นหนึ่งก็ตามพุทโธในใจของเราให้นึกให้น้อมไว้ เวลาอารมณ์สัญญากิเลสตัณหากระทบกระเทือนออกไปกับคนอื่นเราก็ให้ระงับดับไว้ ไม่ต้องไปเพ่งเล็งคนอื่นว่าทำไมเขาจึงเป็นอย่างนั้นทำไมเขาจึงเป็นอย่างนี้ อันนั้นมันเป็นเรื่องของธรรมดาโลก เกิดขึ้นมาแล้วมันก็มีตาหูจมูกลิ้นกายใจ ตาหูจมูกลิ้นกายใจของคนเรานั้นจะให้เหมือนกันหมดงามเหมือนกันหมด ไม่ให้มีตาบอดตาเหลตาหลิวไม่มีเนี่ยมันเป็นไปหมดทุกอย่าง ตาหูจมูกลิ้นกายใจที่เรามีสมบัตินี้มาก็เพราะบุญกุศลเก่าเราทำมา จึงได้ร่างกายดีใจดี จิตใจสำคัญคนเราถ้าใจเสียแล้วเสียหมดทุกอย่าง เขาเรียกว่าคนใบ้คนบ้าเสียจริตเป็นมนุษย์นะคือว่าคนใจเสีย ใจเสียคือมันใจเสียแล้วมันก็ร้อนไหม้เป็นไฟหม้อนรกอยู่ในตัวในใจ ใครทำอะไรไม่ดีไม่ร้ายใจได้มันก็เก็บมาเป็นอารมณ์ นั่นแหละคือคนใจเสีย คนใจเสียใจไม่ภาวนา คนภาวนาแล้วไปไหนมาไหนกับพุทโธพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่ง ธัมโมพระธรรมเป็นที่พึ่ง สังโฆพระสงฆ์เป็นที่พึ่ง มีที่พึ่งภายในอยู่ทุกเวลาทุกลมหายใจเข้าทุกลมหายใจออก คือภาวนาอยู่ทุกลมหายใจนั่นแหละ นี่แหละเราท่านทั้งหลาย การปฏิบัติภาวนานั้นท่านไม่ให้เลือกการเลือกเวลา เมื่อเราได้ยินได้ฟังแล้วก็ให้พากันกำหนดจดจำนำไปประพฤติปฏิบัติ ก็คงได้รับความสุขความเจริญ เอวังก็มีด้วยประกาศฉะนี้ สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโลโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโนจตารโอธัมมาวัฏันติ อายุวันโนสุขังภาลัง